สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ วันนี้เราก็มีบอนสี เล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันนะครับ ค่าจัดส่งอยู่ที่50 บาทนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่โอน คุณลูกค้าที่ปลายทางก็50 บาทเหมาๆนะครับ ครับ กระถางแรกของเรานะครับ วันนี้นะครับ น้ำเมืองนนท์ใบกลมนะครับ ครับแบ่งอยู่ที่400 บาทนะครับ ผมกระถาง5 ครึ่งนะครับ ซันชายก็ อันนี้แม่พันธุ์นะครับ แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับ พร้อมผ่านะครับ ต่อมาก็เป็น ไม้เมล็ดนะครับ ด่างเหลืองด่างขาวมีเม็ดสีคล้ายเกาะเกร็ดนะครับ เป็นหน่อนะครับ ครับ แบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับ100 บาทนะครับ แบ่ง2หน่อนะครับ ครับ นี่ก็100 บาทนะครับ เป็นหน่อนะครับ เพชรราชันนะครับผมนะครับ เป็นไม้ใหม่นะครับผมนะ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับ ผมเป็นหน่อครับ เพชรราชันนะครับ ผมนะเพชรราชันนะครับ เป็นลูกของมณีลักษมีนะครับ ผมนะแม่อุ้มฝัก นะรอการตั้งชื่ออยู่นะครับหน่อนะครับ ผมเพชรราชันนะครับ ผมนะครับ ต่อมาก็ไม้พร้อมผ่านะครับ ผมนะครับ เป็นไม้เมล็ดนะครับ ไม้เมล็ดพร้อมผ่านะครับ กระถางนี้นะครับ แบ่งอยู่ที่200นะครับ ผม200บาทนะครับ หัวใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ ไม้ข้ามปีแล้วครับ ต่อมาก็เป็น ซับประสานนะครับซับประสานนะฮะ นี่ก็ผ่าได้เลยนะครับ ผมนะเลี้ยงมานานแล้วครับ ไม้ข้ามปีแล้วนะ ซับประสานนะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่200 บาทนะครับ ต่อมาก็ไม้ใบกลมนะครับ ผมออกใบกลมๆนะฮะกลมใบไทยนะใบป้อมๆนะครับ กระถางนี้ขายอยู่50 บาทนะครับ นี่ก็ไม้ใบกลมนะครับจะเปิดด่างแบบขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมนะฮะ ครับกระถางนี้นะครับ แบ่ง50 บาทนะครับ พุทธคุณนะครับ พุทธคุณหน้าแดงนะครับนะฮะ กระถางนี้แบ่งอยู่100 บาทนะครับ ไม้เมล็ดนะครับ ไม้เมล็ดนะฮะไม้เมล็ด นะครับ กระถางนี้ไปลุ้นดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แบ่ง70 บาทนะครับ ไม้ใบกลมด่างนะครับ ผมนะครับ ไม้ใบกลมด่างนะครับ ด่างแบบนี้นะฮะ ครับ แบ่งอยู่ที่200 บาทนะครับ ผม200 บาทนะครับ ไม้ใบกลมด่างกระถางนี้ ขมิ้นตองอ่อนนะครับ ผมขมิ้นตองอ่อนไซส์ใหญ่ๆนะครับ ครับ แบ่งอยู่ที่300 บาทนะครับ ผม300 บาทนะครับ วันพฤหัสนะครับวันพฤหัส100 บาทนะครับ ผมวันพฤหัสป้ายนะครับ ไม้ใบกลมที่มีหน้าแข้งนะครับ ผมนะกระดูกแบบใยแมงมุมนะครับ ครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่60 บาทนะครับ ผม60 บาท <coughs> มณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชรนะครับ แบ่งอยู่ที่40 บาทนะครับ ผม40 บาท <coughs> แยกหน่อนะครับกิจมนตานะครับผมแบ่ง50 บาทนะครับหน่อ กาค่าพริกนะครับผมกาค่าพริกนะฮะตัวนี้ตัวผ่าจากแม่พาเทลนะครับแบ่งอยู่ที่30 บาทนะครับผม30 บาทนะครับ ใบหอกด่างม่วงนะครับด่างม่วงลายทหารนะครับด่างนาวิกนะครับผม แบ่งอยู่ที่30 บาทนะครับผม30 บาท จอมเวทนะครับผมจอมเวทนะครับแบ่งอยู่ที่40 บาทนะครับผมจอมเวทนะครับเป็นไม้ใบหอกนะครับใบหอก อันนี้เป็นไม้ใหม่นะครับ เป็นแยกหน่อนะครับแยกหน่อนะฮะตะวัน อะไรนะ ไม่ใช่ ตัวนี้เป็น หน่อของ ตะวันฉายนะครับผมนะขอโทษทีลืมชื่อเขา ตะวันฉายเป็นไม้ป้ายแดงนะครับผมออกใบป้อมๆนะครับแบ่ง90 บาทนะครับผมนะครับเป็นหน่อนะครับ ครับไม้เมล็ดนะครับผมมาไม้เมล็ด ลูกไม้นะครับผมลูกไม้เพราะว่าผ่านะครับผ่าทำจำนวนนะครับแบ่ง80 บาทนะครับกระถาง5นะครับผม นะครับกระถางละ80 บาทนะครับผมนะครับ กระถางละ80 บาทนะครับผม ไม้ใบกลมนะครับด่างแบบนี้นะครับผมนะฮะ เป็นหน่อนะครับผม กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่50 บาทนะครับผม50 บาท เนตรนารีนะครับเอาที่รับได้นะลูกค้าเนตรนารีนะครับแบ่ง40 บาทนะครับผมเป็นหน่อนะครับเนตรนารีนะครับ เนตรนารี ครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับผม ครับสาวนครชัยศรีนะครับผม30 บาทนะครับผมสาวนครชัยศรี อันนี้เนตรนารีนะครับเนตรนารี เนตรนารีแม่พันธุ์นะครับ เนตรนารีแม่พันธุ์นี้แบ่งอยู่ที่80 บาทนะครับผมอันนี้ผ่าได้เลยนะลูกค้าเนตรนารีนะครับผมเป็นไม้ด่างเหลืองนะครับนะฮะ ไม่มีหลุดนะครับแม่พันธุ์ตัวนี้นะครับผมนะครับ80 บาทนะกระถาง5 ครึ่งนะครับผม ต่อมาเป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ด ด่างแบบนี้นะครับใบป้อมๆนะครับมี2ต้นคู่นะครับอีกต้น น่าจะเป็นไม้เมล็ดเหมือนกันนะครับใบกลมๆป้อมๆนะครับกระถางนี้นะครับงานหัวนะฮะ แบ่งอยู่ที่60 บาทนะครับตกต้นละ30 บาทนะครับผม นะครับ เดี๋ยวพ่อค้าแพ็คให้นะครับผม <coughs> กาค่าพริกกาค่าพริกนะครับผม กระถางนี้แบ่งอยู่ที่40 บาทนะครับผม40 บาทกาค่าพริกนะครับเป็นหน่อนะครับผมเป็นหน่อกาค่าพริก สัตตบงกฎนะครับผมสัตตบงกฎนะครับ30 บาทนะครับผมนะ ทรัพย์พูนผลนะครับ แบ่ง30 บาทนะครับผมทรัพย์พูนผลแผงนะครับ ต่อมาก็ แม่ฟ้าหลวงนะครับ30 บาทนะครับผมเป็นตัวแผงนะครับผมกระถาง4นะครับคนที่ชอบเลี้ยงไม้ ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อความสวยงามนะครับต้นทุนน้อยๆนะครับ30 บาทนะครับแม่ฟ้าหลวงเป็นตัวแผงนะครับผมเป็นตัวพาเทลนะครับ ทรัพย์พูนผลนะครับทรัพย์พูนผล30 บาทนะครับ เพชรราชาครับผมเพชรราชานะฮะเพชรราชา30 บาทเหมือนกันนะครับ บางต้นก็แพงกว่ากัน10 บาท20 บาทนะครับตัวนี้เป็น ทับทิมสุวรรณนะครับผมนะฮะทับทิมสุวรรณนะครับกระถางนี้นะครับหลอดใหม่นี่ติดปลายเขียวนิดๆนะครับผมเธอด่างดีนะครับผมนะครับแบ่ง50 บาททับทิมสุวรรณหายากหน่อยครับ ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่50 บาทนะครับเป็นหน่อนะครับเป็นหน่อนะครับเป็นไม้เมล็ดยังไม่ได้มีการผ่าไม่ใช่ลูกไม้นะครับ เป็นไม้เมล็ดนะครับผมแยกหน่อมานะครับไม้เมล็ดด่างนะครับผมนะฮะกระถางนี้นะครับนะฮะแบ่งกระถางละ50 บาทนะครับผม50 บาทนะครับ อันนี้เป็น ลืมชื่อละ อะไรนะ พระเจ้าตากนะครับผมพรพระเจ้าตากนะครับผมนะฮะ ไม่รู้ว่าหลอดใหม่เป็นไงหลอดนี้แค่สะกิดนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่30 บาทและไม้ใบกลมนะครับพรพระเจ้าตากนะครับผมนะครับ เพชรบูรณ์นะครับตัวนี้จะเลี้ยงยากหน่อยนะครับผมเลี้ยงมา2 เดือนแล้วนะครับผมนะครับผ่าออกมานะครับ ก็เอาที่ลูกค้าสบายใจนะครับผมนะครับเพชรบูรณ์ทำยากเหมือนกันนะครับทำให้ด่างนะครับผมเพชรบูรณ์กระถาง4 2 ใบนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่60 บาทนะครับผม60 บาทนะด่างเทพนะครับผมนะฮะต้องเลี้ยง ดีๆหน่อยนะครับผมฝีมือหน่อยอันนี้หอกพิชิตมานะครับผมหอกพิชิตมานะครับแบ่งอยู่ที่40 บาทนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นกระถางนี้ก็ใบหอกนะครับเป็นสอนพระนารายณ์นะครับผมสอนพระนารายณ์นะครับสอนพระนารายณ์40 บาทนะครับผม40 บาทนะครับกระถาง4สีกาญจนาเจน2นะครับผมนะครับ สีกาญจนาเจน2นะครับแบ่งอยู่ที่40 บาทนะครับผม40 บาท ทองสยามนะครับทองสยามแผงนะครับผมทองสยามแผง นะฮะแบ่งอยู่ที่30 บาทตัวนี้เป็นหน่อนะครับผมหน่อของทองสยามนะครับผมนะฮะ ทองสยาม30 บาทนะครับผมเดี๋ยวรับ ต่อมาก็เป็นศิลาหุ้มทองนะครับศิลาหุ้มทองแผงนะ กระถางนี้นะครับศิลาป้ายเหลืองนะครับนะ แบ่ง30 บาทนะครับผมนะครับ30 บาท ค่าจะส่ง50 บาทนะครับผมนะครับสำหรับท่านที่โอนนะครับ นะก็ได้ไม้ในราคาที่แบบไปเลี้ยงได้นะครับนะศิลาหุ้มทองป้ายเหลืองนะครับผมนะครับกระถางนี้เป็นตัวแผงนะครับ30 บาทนะครับผม30 บาท อันนี้ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับไม้เมล็ด นะไม้เมล็ดกระถางนี้นะครับด่างแบบนี้นะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่50 บาทนะครับผมนะครับไม้เมล็ดมีลุ้นนะครับผมนะฮะแล้วด่างดีอย่างนี้นะฮะ สวยน่าเก็บนะครับผมแบ่งให้ราคาเบาๆนะครับผมนะฮะธาตุบางแก้วนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่30 บาทนะครับผมเป็นตัวที่แบบหน้าฉ่ำๆเลยนะครับ นะธาตุบางแก้ว30 บาทนะคุณลูกค้าครับต่อมาก็มณีล้อมเพชรนะครับผมมณีล้อมเพชรไซส์ใหญ่ๆนะครับแบ่งอยู่ที่30 บาทนะครับผม30 บาทนะครับ จอมเวทนะครับผมจอมเวทนะครับจอมเวทกระถางนี้นะ แบ่งอยู่ที่40 บาทนะครับผมนะครับ ผู้เฒ่าจันทานะครับผมผู้เฒ่าจันทานะครับแบ่งอยู่ที่40 บาทนะครับผมผู้เฒ่าจันทา ต่อมาก็กระถางนี้เป็น เทวาอภิรักษ์นะครับผมนะครับแบ่ง150 บาทนะครับผม150 บาทเทวาอภิรักษ์อันนี้น่าเทพจริงนะครับผม ต่อมาก็เป็น ไม้ใบหอกนะครับผมไม้ใบหอกกระถางนี้นะครับ ใบหอก กระถางนี้แบ่งอยู่ที่40 บาทนะครับผม40 บาทนะครับผม กระถางนี้ใบน้อยลงมาหน่อยนะครับแต่ก็ปลูกพร้อมกันนะครับผมนะครับแบ่ง30 บาทนะครับผม30 บาทกับ40 บาทนะครับผมนะฮะ ครับกระถางนี้เป็นไม้ ใบหอกนะครับผมนะครับ30 บาทนะงานกระดูกนะครับผมนะครับโตขึ้นสวยมากนะครับ อันนี้เป็นใบหอกป้ายม่วงๆนะครับผมนะครับใบหอกป้ายม่วงๆนะฮะ ดูนะครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่40 บาทนะครับผม40 บาทนะฮะ กระถางนี้งานกระดูกนะครับผมงานกระดูกใบหอกนะครับผม จะคล้ายกับ อะไรนะ พระรักษาอะไรนะแต่ก็ไม่ใช่นะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่40 บาทนะครับผมนะฮะไม้กำลังโตนะครับผมขึ้นกระถาง6ได้แล้วนะ ครับหอกนาวิกนะครับผมหอกด่างม่วงนะครับผมนะครับแบ่ง40 บาทนะครับผมตัวนี้นะฮะ40 บาทนะครับหอกนะฮะ สวยมากเลยนะครับผมนะ ต่อมาก็ ใบหอกนะครับผมใบหอกกระถางนี้นะครับ นะ ใบหอกกระถางนี้แบ่งอยู่ที่40 บาทนะครับผมใบหอกกระถางนี้40 บาทนะครับณเมืองนนท์นะครับ30 บาทนะครับณเมืองนนท์30 บาทคุณลุงคุณป้านะครับผมนะฮะก็ แบ่งราคาเบาๆนะครับ มณีล้อมเพชรนะครับผมมณีล้อมเพชรกระถางนี้นะครับแบ่ง30 บาทนะครับผม ต่อมาเป็นใบหอกนะครับผมหอกนะฮะ หอกเป็นหอก เขามีชื่อนะครับผมไก่พระนเรศวรนะครับผมนะจะเป็นแบบ บอกไม่ถูกเป็นสายลุ้งเลยนะครับผมนะฮะโตขึ้นนะครับครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่30 บาทนะครับผมนะครับ หอกกระดูกม่วงอย่างนี้นะครับผม40 บาทนะครับผม40 บาทนะครับนะครับวันนี้ก็ มีมาไม่เยอะนะครับผม12 นาทีนะครับผมครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะฮะที่ดูจนจบคลิปนะครับผม พรุ่งนี้มีเวลาครึ่งวันนะครับผมจัดส่งให้นะครับผมนะครับทุกต้นนะที่คุณลูกค้า F นะครับ แพ็คส่งให้พรุ่งนี้นะครับไปรษณีย์ไทยนะครับผมนะครับ ก่อน จะมีเวลาส่งประมาณครึ่งวันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมแพ็คส่งให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพ่อค้าด้วยนะครับผมนะครับ กับช่องอัษฎาวุฒิ บอนสีนะครับผมนะครับ ครับยังไงก็ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับผมลูกค้าใหม่ที่ผ่านเข้ามานะครับผมนะครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับขอกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับที่ดูจนจบคลิปนะครับผมสวัสดีครับ